นะครับน่าจะพร้อมแล้วนะครับกราบนมัสการพระครูปริยัติศิริวัฒน์เจ้าคณะอำเภอ
ครับ ทำบุญ พิธียกเสาเอกเสาโท
สว่างแดนดินประธานในพิธีผ่าสงฆ์
วัด
พระครูประภัสธรรมคุณรองเจ้าคณะอำเภอสว่างแดนดิน
บ้านคำไชยวานเฮาครับ กำลัง
รองประธานในพิธีผ่าสงฆ์นะครับจะได้
เริ่มพิธีครับผม พี่น้องมาเอาบุญครับเอาบุญ
รวมประกอบพิธีนะครับยกเสาเอกเสาโทของเราในวันนี้นะครับซึ่งประธาน
ฝาก เอาพิธีเลยครับผมเพื่อนๆ
ฝ่ายคารวะในวันนี้นะครับก็ได้แก่ท่านนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 บ้านคำไชยวานนะครับคุณพ่อสนั่นนนยโสนะครับจะเป็นผู้จุดธูปเทียนนะครับบูชาพระรัตนตรัยหลังจากนั้นก็จะเป็นการสมาทานศีลนะครับแล้วก็จะประธานสงฆ์นะครับให้ศีลนะครับแล้วก็จะเป็นการดำเนินกิจกรรมนะครับประกอบพิธีนะครับยกเสาเอกเสาโทในลำดับต่อไปนะครับ
เพราะฉะนั้นสนามน้องไง วันนี้นั่งอยู่หรือเปล่า เชิญผู้เชิญมาจุด
ในลำดับต่อไปนะครับก็เรียนเชิญนะครับคุณพ่อสนั่นนนยโสนะครับผู้ใหญ่บ้านคำไชยวานหมู่ 5 ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียนเชิญครับ
กลับมาคู่กัน ท่านลุงเป็นผู้จุดเทียนชนวนเป็นผู้ ญาติโยมพนมมือ
ประธานจุดธูปจุดเทียนให้เฮาก่อนยกพนมมือเด้อ
คือบ่จุดธูป พยาบาลคือบ่จุดธูป คือบ่จุดธูป
ไอ้ ผู้บรรยายศีลแพ้ธูป
โอ้
ง่ายเลยนี่ <laughs> ครับครับประมาณนี้ครับก็เข้าพิธีแล้วครับผม
ให้อยู่กัน คือกันครับผม อาราธนาศีลเลย
อ้าวญาติพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อพร้อมแล้วก็เตรียมตัวทานศีล เอากราบ กราบ กราบ อิมินา สักกาเรนะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ
เข้ามาเลยตาเข้ามาเลย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา สาธุมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุง
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุภันเต
ครับด้วยความเมตตานะครับ ของหลวงพ่อนะครับมาจากการ3 โมงนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นประกอบพิธีนะครับก็